ตรงนี้ก็คือวัดป่าบ้านโนนหอมนะครับ ซึ่งเป็นสถานที่ เป็นวัดพระจำพรรษานะครับ เราจะมาดูนะครับ
เพื่อย่างอยู่ซื้อเอาเลย เอาเพื่อวิลลี่ ลองซื้อเอาวะ เดี๋ยวพระธาตุนี่ปลอดภัยอยู่ ผมไปเบิ่งแล้วอยู่ประตูปลอดภัยอยู่
ไม่มาครับ อัน เพิ่นซื้ออันว่าในใดครับนี่
อะไรครับ
นี่ครับ
ท้าวเวสสุวรรณบะ
ท้าวเวสสุวรรณบ่ครับ
ครับตรงนี้คือท้าวเวสสุวรรณ ที่รักษาพระธาตุนะ
อ๋อที่รักษาพระธาตุนะครับสอง
สององค์นี่
ครับตัว
ยักษ์สองตนนี้เรียกว่าท้าวเวสสุวรรณ
เวสสุวรรณและตัวกลางนะครับ
อันนี้ก็ถือว่าเป็น รับ หมายถึง พระพุทธรูปนาคปก
อ๋อนาคปกนะครับ
ครับ
แสดงว่าทาง ส่วนมากเนาะอันคน แถวๆโนนหอมเฮาก็นับถืออันองค์พญานาคเนาะ
ครับ
ก็แล้วแต่ความมันนั่นเนาะพาเข้าไปเบิ่งในได้บ่ครับ
ได้ครับแต่เพิ่นอันนี้คือ ในพระธาตุนี่มัน
เฮาเบิ่งข้างนอกถ่ายข้างนอกครับ
ครับผมนะไปเบิ่ง ตรงนี้
อืม
อย่างนี้ดีอยู่
บรมธาตุพระโคตมะเจดีย์
ที่ยัง นี่มันก็มาตรวจเบิ่งแล้วนี่ยังปลอดภัยอยู่
ตรวจแล้วแม่นบ่ครับ
เขามีโซ่ล็อกเลยตอน
อ๋อครับ
มี เขามีโซ่ล็อก
กะ โอ้ถ้าเข้านี่ได้เสอะ
ครับ
บ่ให้เว้าเนาะ
อืม
ก็จะมีสีสันสวยงามนะครับ ตามผนัง
เออ
อันนี้จักปีแล้วครับนี่องค์พระธาตุนี่ครับ
สร้างพศเท่าไหร่เนาะผมจืดไม่ได้ จืดไม่ได้ว่า10 กว่าปี ประมาณ10 กว่าปี ยังวะ เออ เออถามครูบาสตินะ
ส่วนด้านหลังก็คงไม่มีอะไรนะครับ ส่วนด้านหน้าพระธาตุนะครับ ครับพามาเบิ่งตรงนี้นะครับ โอ้นี่เก่าแก่เลยได้นี่เนาะพระ
ครับแม่นครับ
เพิ่น โอ้ ถ้าเข้ามานี่ได้เสอะโอ้อุกกลางนำนี่ก็คือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์วัดป่าบ้านโนนหอมนะครับนะ
โอ้ยคือรางวัล คือรางวัลอยู่คนเสียเอาสีมาบูรณะอยู่
ซึ่ง นี่ครับเป็นพระเก่าแก่นะครับ หลายพันปีนะครับ ก็คงสมัย ก็อีกโซนหนึ่งของบ้านโนนหอมก็จะมี องค์ปู่พญานาค เก่าแก่มากนะครับดูนะครับจะเป็น นี่ก็ใช่ครับ ก็จะเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ ส่วน ในเรื่องของพิธีกรรมทางศาสนาก็จะมาดำเนินการที่นี่สัดส่วนมาก นะครับ สวยงาม ครับสวยงามมากนะครับ หลวงพี่ก็หลวงพี่บวชอยู่นี่นานมั้ครับ
อ๋อก็15พรรษาแล้วครับ
15 พรรษาเนาะครับ
ครับ
พระธาตุนี่สร้างมานานยังครับ
กับประมาณปี58 59นี่แหละครับ
58 59
ครับ
65
เพราะว่าเพิ่นเอาสีฝุ่นผสมปูนเฮ็ดให้เป็นสีเดิม
อ๋อเป็นสีเดิมสีเก่าป่ะ
ครับ
แต่องค์พระนี่เก่าก็มีบ่ครับ
องค์พระของที่เก่าๆที่พระแกะสลักเนี่ยนะครับ อยู่ด้านหน้านะ
อืม
พระองค์พระธาตุองค์เดิมน่ะเป็นพระธาตุน้อยสูงบ่ปานใดหลวงพ่อเจ้า รองเจ้าคณะจังหวัด วัดสะพานศรีเพิ่นออกมาสร้างไว้ตั้งแต่สมัย
สร้างสวมเลยบ่ครับ
ครับสร้าง
โอ้ต้องเฮา
ครอบไว้
สร้างสวมเลย
ครับ
เป็นสีฝุ่นเนาะครับมันก็เลย
ครับเพิ่นเอาสีฝุ่นผสมกับซีเมนต์ก็เลยออกเป็นคือสีเก่านะครับเพิ่นสร้างยังไม่ได้โดนดอกแต่ว่าพระธาตุเดิมน่ะสร้างมาก็30กว่าปีตั้งแต่หลวงพ่อเพิ่นมาตั้งวัดน่ะนะ
อ๋อ ครับ โอ้ครับ
เพิ่นออกมาแก้เคล็ด
งามเนาะ
สร้างโบสถ์เพิ่นก็เลยออกมาอยู่
ครับ ผมเห็นงามเก่าแก่ดีนะครับก็เลย แต่พระบางองค์นี่คือพระเก่าแก่เนาะ
ครับกับพระสมัยเพิ่นก็ หลายสิบปีแล้วล่ะครับก็ประมาณ30ปีขึ้นพู้นล่ะ
น่าจะมาจากที่อื่นเนาะพระ มันทางขอมทางหยังนะ
ครับ ทีนี้หลวงพ่อพระครูหลวงพ่อ พระครูนั้นตะกี้เพิ่นอยู่วัดสะพานศรีนั่นล่ะ แต่นี่เพิ่นก็ได้เป็นรองเจ้าคณะจังหวัดแล้ว
อ๋อครับ
ตะกี้สมัยเพิ่นสร้างโบสถ์เสร็จเพิ่นออกมาอยู่แก้เคล็ดนะ ครับหลายปีแล้วละเพิ่นมาสร้างนะก็บ่ต่ำกว่า30 ปีแล้วมั้งครับ
ถ้า ญาติโยมจะมา ถ้านักท่องเที่ยวญาติโยมนักท่องเที่ยวจะมานี่คือแวะเข้ามาได้เลยแม่นบ่ครับ
ครับ มากราบได้ครับ
อันได้ติดต่อทางไหนครับ
ก็เปิดประตูเข้ามากราบเลยล่ะครับ
เข้ามากราบเลยธรรมดา
ครับ
บ่ต้องอันนั้นเนาะ
ครับ
เพราะว่าพระก็ส่วนมากก็อยู่ข้างหลังเนาะครับ
ครับ
อ๋อครับ
โยมอยู่บ้านไหนบ้าน
ผมอยู่ห้วยปลาใหญ่ครับ
อ๋อครับ
พอดีเห็นงามผมก็เลยถ่ายนะครับ ขอบพระคุณครับ นี่ก็คือวัดป่าบ้านโนนหอมนะครับอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นอย่างก็ลานพญานาคเนาะครับเนาะ
ครับเป็นหนองฮาก
หนองฮากลานพญานาคเนาะ
เป็น ตำนานเพิ่นว่ามากินกระหอกต้นแล้วมาฮอดนี่แหละฮากเพิ่นเลยล่มเป็นน้องเพิ่นก็เลยเอิ้นว่าหนองฮาก
อ๋อครับ ครับ เขาเลื่อนหนองฮากเนาะ
แต่ว่าขุด เพิ่นขุดลอกน่ะ มีเสาน่ะเป็นพันๆต้นเลยสูงขึ้นมานี่แหมแต่ว่าเสาที่ขุดขึ้นมาก็มีให้เห็นอยู่ล่ะครับ
อื ม เป็นก็
เพิ่นตั้งไว้นะ
ครับผม
ครับด้าน
ก็นี่คือสถานที่ท่องเที่ยวเนาะ
ท้ายด้านท้าย
ของประจำตำบลเลยล่ะเนาะ
ยูทูบอยู่บ่
ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องช่างเดี่ยว ชาแนล นะครับ สวัสดีครับ